เรียนไปได้ใช้ปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณพึ่งแนะนำตัวเองดีกว่า
ครูน้ำผึ้งนะคะ ก็เป็นครูสอนกีตาร์ เป็นนักดนตรีบำบัด แล้วก็เป็นอาจารย์มหาลัยด้วยนะคะ ปัจจุบันก็มีช่อง TikTok ด้วยนะ ทุกคนไปติดตามกันได้นะคะ พิมพ์ง่ายๆว่าครูน้ำผึ้งกีตาร์ก็จะเจอกันเลยค่ะ
เมื่อกี้มีคำที่น่าสนใจก็คือคำว่าดนตรีบำบัด เอออาชีพที่เป็นดนตรีบำบัดเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างคะ
พูดง่ายๆเลยก็คือเขาเอาดนตรีมาใช้ในการบำบัดหรือทำให้คนเราเนี่ยดีขึ้นในด้านทักษะต่างๆ
อืม
ขอวงเล็บตรงนี้เลยคำว่าทักษะต่างๆในชีวิตประจำวันตรงกันข้ามกับทักษะดนตรีเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือดนตรีบำบัดเนี่ยจะช่วยส่งเสริมในด้านทักษะอื่นๆที่ไม่ใช่ทักษะดนตรี
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมคะอ๋อ
การสื่อสาร การสบตา การมองหน้า การทำตามคำสั่ง ใช้ร่างกายกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่
คือแยกกันนะว่าดนตรีบำบัดกับการเรียนดนตรีคนละอย่างกันเลย
ใช่ ใช่
แยกกันโดยสิ้นเชิง
นักดนตรีบำบัดต้องมีพื้นฐานดนตรีค่ะ <laughs> ก็
<laughs> จำเป็น
ต้องต้องเล่นได้สี่อย่างเลยก็คือกีตาร์เปียโนร้องเพลงแล้วก็ percussion นิดหน่อย
อืม
อืมคือต้องต้องครอบคลุมอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าผู้รับบริการเราอ่ะหรือ client เราเนี่ยเขาจะอินกับเพลงอะไรหรือเครื่องอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเราเข้าไปเราต้องเพียบพร้อมด้านดนตรีแน่นอน
อืมโอเค
เพื่อที่จะ service ได้ถูกเพราะเขาจะตอบสนองได้ดีกับสิ่งนั้น
โอเค อะถามตรงๆว่าแบบเขาจ้างครูพึ่งไปทำอะไร
จริงๆสถานที่ที่นักดนตรีบำบัดไปทำอ่ะมันเป็นได้เยอะมาก
อืม
มีตั้งแต่คลินิก โรงพยาบาล
อืม
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอ่ะ
อืม
อ๋อศูนย์พัฒนาการเด็กนะได้หลายที่โรงเรียนดนตรีก็มีค่ะแต่ว่าแบ่งแยกนะแบ่งแยกเป้าหมายอย่างชัดเจนกิจกรรมมันจะเป็นตั้งแต่เล่นเครื่องดนตรีร้องเพลงเขย่าอะไรก็ได้หรือว่าวิ่งเต้นโบกผ้า
อืม อ๋อ อืมอืมอืม อืม อืม อ่า
มีเคลื่อนไหว คือเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมดนตรีบำบัดจะกว้างมากๆเลยค่ะ
อ่า อืมตอนมัธยมครูพึ่งเรียนสายอะไรมามีเส้นทางการศึกษายังไงบ้าง
เคยเรียนสายวิทย์นะคะ ไม่เชื่อละสิ
ก็
<laughs> ตกใจอ๋อเรียนสายวิทย์ค่ะมปลายเรียนสายวิทย์ที่โรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่
เชียงใหม่
<laughs> เออเป็นสาวเชียงใหม่
เป็นสาวเชียงใหม่นะเจ้า
เจ้า
ทำไมถึงมาเข้าวิทยาลัย
อืม
ดุริยางคศิลป์ที่มหิดลได้ค่ะ
ก็เล่นดนตรีแต่เด็ก
อืม
อืมโดยมีแรงบันดาลใจจากคุณพ่อพ่อเล่นดนตรีเพราะฉะนั้นเรามีภาพทัศนคติแล้วก็ความคิดทุกอย่างเป็นดนตรีหมดแบบอยู่ในสายเลือดเหมือนเวอร์นะ
อืม ชัดเจน
เหมือนเวอร์แต่ตอนสองขวบคือสะพายกีตาร์พลาสติกแล้วนะ
อืม
อ๋อ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วจริงจังนะสองขวบเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเหมือนเราชอบมากๆความชัดเจนมันมีตรงนี้ก็เลยมุ่งเน้นเข้ามหาลัยคณะเดียวถ้วน
จริงจังเบอร์นั้น อันเนี้ยเขาให้เลือกเลยไหมว่าจะต้องเป็นดนตรีบำบัดเลย
ไม่
อืม
ตอนปริญญาตรีไม่มีดนตรีบำบัดนะคะในวิทยาดุริยางค์ปตรีเนี่ยเขาจะมีธุรกิจดนตรี
อ่าชัดเจ
Music Business
น
มี Music Education เออเป็น Education มี
อ่า อ่าอ่า
Music Performance ก็คือที่ครูเพิ่งเข้าไป
อืม
มีโอ้มีแจ๊สอ่ามีดนตรีไทย
อ่าก็คือเป็นแนวแต่ละแต่ละแขนงของของในวงการดนตรีมีอะไรบ้างก็คือจะมีแขนงตามนั้นแหละ
ใช่ music tech ดนตรีบำบัดนี่ก็ระดับปริญญาโทนะคะ
ตอนที่ครูพึ่งอยู่โรงเรียนอะมีวิชาไหนที่ครูพึ่งรู้สึกว่าดีนะตอนนั้นฉันตั้งใจเรียนอะตอนเนี้ยได้ใช้มันเยอะมากมีไหมคะ
วิชาพละแล้วก็สุขศึกษา
หรอ
จริงคือเราไม่นึกถึงวิชาการเลยอะ
ไม่ไม่เคยมีใครพูดถึงวิชานี้เลยนะ
หมอ
นี่คนแรกเลยนะ
พี่
ครูพละปรบมือแล้วน้ำตาไหลตอนเนี้ยปลื้มปิ่ม
คือ คือ
อืม
คือ
ปลื้ม
คือคือเพิ่งเพิ่งว่าวิชาเหล่านี้มันสอนให้เราดูแลร่างกายอะ จริงๆ ถึงแม้ว่าในตัวหลักสูตรอะมันอาจจะยังไม่ได้ลงลึกหรือทำให้เด็กเห็นว่าเอาไปใช้ยังไง
อืม
นึกออกไหมเราต้อง adapt เอ่อเราต้องปรับเองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะตอนเนี้ยคือพึ่งอะดูแลร่างกายมาก
อืมอืม อืม
ออกกำลังยืดอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงตอนเด็กๆมากเลยอ๋อท่าเนี้ยครูเคยให้เราทำเนี่ยซิทอัพเนี่ย <laughs> อ๋อครูก็เคยให้เรายืดก่อนไปวิ่งด้วยอะแล้วครูเขาก็ให้เรา cool down แล้วก็แบบว่า warm up อะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ยเคยใช้อย่างเงี้ย
เออเออ เออ
กลายเป็นวิชาที่ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าเรียนทำไมแต่
อืม
ตอนนี้เรานึกถึงเขาอะนั่นแหละค่ะคือการ self care
ก็คือเป็นวิชาที่เรียนเพื่อตัวเองเลยแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะมีอีกไหมคะ
กพอค่ะเด็กสมัยนี้มีเรียนกพอกันไหม
ไม่มี
จริงเหรอการงานพื้นฐานอาชีพลูก <laughs> คือ คือเราไม่เคยคิดว่าเราทำอาหารได้จนกระทั่งเรียนวิชานี้แล้วมันได้ใช้จริงคือพึ่งอะเป็นคนที่ชอบเรียนวิชากิจกรรมเออแล้วก็วิชา
อ่ะ อ่ะ
skill มันได้ใช้ตอนนี้จริงๆเหมือน
เพราะวิชาการเราทำไมคะไม่ได้
เราสอบตก
อ่ะแล้วถ้าเกิดอันเนี้ยวิชาที่ได้ใช้แล้ววิชาไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้เลย
สำหรับพึ่งนะวิชาทุกวิชาที่ได้เรียนมานะมันสำคัญหมดคือคือหมายถึงมันมีประโยชน์ของมันเออพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าถามว่าตัวเราไม่ได้ใช้ก็แน่นอนค่ะว่าพวกคณิต
อืม อืม อืม
ฟิสิกส์เพราะว่าเราเรียนอะไรเราเรียนดนตรี แล้วเราเราเลยไม่ค่อยได้ใช้จริง
อ่ะครูเพิ่งคิดว่าวิชาไหนจำเป็นมากแต่ว่ายังไม่มี
ๆ soft skill ค่ะ
อุ้ย
โอ้
อืม
เราเสียใจมากที่เราไม่ได้รู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็ก คือไม่ว่าจะเป็น
อืม
skill การสื่อสาร
อืม
การแบบ present อะง่ายๆเลย present ที่ที่จริงจังนะหมายถึงว่ามีคนมาแนะแนวเราว่าเราควรพูดหรือเรียบเรียงเรื่องยังไงอย่างเงี้ย
อืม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  อืมอืม
เอ่อ skill พวกแบบ เอ ไอ
อ่า
โอ้ย skill พวกอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีมากขึ้น
อืมครูเพิ่งคิดว่าควรจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
มหนึ่งก็ได้มัธยม
มต้นเลย
อืม
มปลายช้าไปไหม
ช้าไป
อะไรที่โรงเรียนไม่สอนเลยในโรงเรียนแต่ว่าครูพึ่งอะมาเรียนรู้เองตอนโตแล้วก็ได้ใช้จนถึงทุกวันเนี้ย
บุคลิกภาพการวางตัวการเข้าสังคมคือมันจะเป็นในเฉดืนี้ซะเยอะ
อืม อ ม อืม
เนื่องด้วยว่าอาชีพเรามันเป็นอาชีพที่ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เยอะ
อืม
นักบำบัดอะค่ะมันจะต้องมีบุคลิกภาพมันต้องรู้จักเข้าหาคนต้องไวในเรื่องของคน
อืม
มากๆถ้าพูดถึงเป็นแบบภาพของวิชาเลยอะคิดว่าเป็นวิชาพวกแบบการพัฒนาตนเองการเข้าใจตัวเอง
อืม อื ม
Self care self understanding อะไรพวกนี้ที่มันลึกๆอ่ะ
โอ้แล้วทุกคนจำเป็นต้องเรียนลึกขนาดนั้นไหมครูพึ่ง
จริงๆก็อาจจะแล้วแต่
อืมอืม
แล้วแต่คนดีกว่าแต่ว่าถ้าสำหรับส่วนตัวคือรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญมากเลยกับการใช้ชีวิต
อืม อื มโอ้ยดีจังเลยวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้คำแนะนำจากครูพึ่งเยอะเลยค่ะวันนี้ขอบคุณครูพึ่งมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำกับน้องๆในวัยเรียนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณมากเลยค่ะครูพึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้มีโอกาสอาจจะได้ไปแจมช่องครูพึ่งบ้าง
โอ้ได้เลยค่ะเรียนเชิญเออใช่ เรียนเชิญเอาไว้ไปติดตามนะคะ
ไปติดตามนะคะ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะถามคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย